แต่ถ้าคุณครบ10,000ครั้งนี้
เอา
เตะ
ครับ
อาจูบคอพี่ฟ้าใสไป
นิดนึงจูบนิดนึง
10,000เอา
ไม่
เอาทำได้
ไม่
ไม่นะก่อน
ฟ้าใสอะไรคุณเอาคนอื่นมาสิ
ผมกับไปเสียสละจูดดูดเจาะกอดดูดดื่ม
ไม่เสียสละหรอกคุณอยากกอดอยู่แล้ว
เอ้าไปหรือไง
ไปเขาก็อยากกอดในใจอ่ะแต่เขาเล่นตัว
ทั้งนั้นคุณเหมือนกันทั้งนั้นคุณเหมือนกัน
อย่างนี้เอาเท่ากันเลยกอดกันกับพี่ฟ้าใสเอา
กอดแบบ
อะไรวะ
เอาไหม
คะแนนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ยังเจอไป
เขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วไงกับคะแนน
คือเขาไม่มีคนท้าเลยเลยคุณมาท้าผมทำเพื่ออะไรเนี่ย
ครั้งก่อนสิงเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นป่ะมาดิ
ชอบอ่ะ
ตัวจริงคะแนนนัจนันก็แบบ อันนี้หน้ากล้องอย่างนี้ครับ แต่หลังกล้องอีกอย่างนะครับ ก็จะ
เนี่ย พี่ว่าชอบหยอกหนูอย่างเงี้ย
ไม่ได้หยอก
คุณเล่นคุณเล่นด้วย
แบบ
มาสิมา
แบบเรื่องเยอะมากเลยนะครับคะแนนนัจนันดูสิดูพฤติกรรมเห็นไหมออกแล้วครับ ทุกคนนี่เหรอคะแนนนัจนัน ดู
มาสิ